พ่อประธานรักสุดใจ บทที่189 ทำโทษคนเลว เมื่อได้ยินว่าต้องชดใช้เงินจำนวน300,000 หลี่ฟางฟางก็หน้าซีดลงทันที ในตอนนี้เธอเหงื่อแตกพลั่กไปทั้งตัวแล้ว เธอรีบพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและปากสั่น หัวหน้าหลิวคะ เรื่องนี้ฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันจะเป็นคนไปขอโทษเซี่ยจือแอนเองค่ะ ส่วนเงินที่ต้องชดใช้ ฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะ เงินกว่า300,000 พนักงานออฟฟิศธรรมดาจะไปหามาจากไหน เพราะเงินจำนวนนี้ถือว่ามากโขอยู่ แม้ว่าหลี่ฟางฟางจะร่วมงานกับหัวหน้าหลิว แต่ทุกปีที่เธอได้รับโบนัสมา ก็เพียงพอสำหรับซื้อเครื่องสำอาง เครื่องแต่งกายเท่านั้น จึงทำให้เธอไม่มีเงินเก็บอยู่เลย เมื่อหลิวซีเห็นหลี่ฟางฟางมีอาการแบบนี้ ก็หัวเราะอย่างเย็นชาแล้วพูดไปว่า ไม่มีเงินชดใช้ใช่ไหม งั้นเธอก็เข้าไปอยู่ในคุกสักระยะหนึ่งแล้วกัน ให้เธอได้คิดทบทวนถึงเรื่องที่ได้ทำลงไป ไม่ไม่นะคะ อย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยค่ะ ผิดที่ฉันทำอะไรไม่คิดเอง ตอนนั้นฉันไร้สติถูกความชั่วเข้าครอบงำจิตใจ จึงได้ลงมือทำชั่วไป หัวหน้าหลิว โยโย่อย่าถือโทษโกรธฉันเลยนะคะ ส่วนเรื่องเงินฉันจะหาทางออกให้ทีหลังนะคะ เมื่อได้ยินว่าจะถูกจับเข้าคุก หลี่ฟางฟางก็ตกใจจนหน้าซีด เธอจึงรีบขอร้องหลิวซีและถังโยโย่พร้อมกับจะหาเงินค่าเสียหายมาชดใช้ให้แทน ฉันให้เวลาเธอหาเงินค่าเสียหายมาชดใช้1 วัน เพื่อไม่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง อีกทั้งยังต้องยอมรับความผิดที่ก่อเอาไว้ต่อหน้าพนักงานทุกคน พร้อมกับขอโทษถังโยโย่อีกด้วย เรื่องทั้งหมดถึงจะจบได้ หลิวซีพูดอย่างไร้ความปราณี เมื่อหลี่ฟางฟางได้ยินว่าต้องขอโทษต่อหน้าทุกคน ก็ทำให้เธอเบิกตาโตทันที เพราะเรื่องต้องถึงหูทุกคนในไม่ช้า ต่อมาเธอก็พยายามอ้อนวอนขอร้องอีกครั้ง หัวหน้าหลิวคะ ฉันอุตส่าห์ยอมรับผิดชอบค่าเสียหายแล้ว ทำไมต้องให้ทุกคนที่บริษัทรู้เรื่องนี้ด้วย ถ้าหัวหน้าเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ทุกคนทราบแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ขอร้องนะคะ ฉันเต็มใจให้เงินค่าเสียหาย แต่ต้องสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยนะคะ ถังโยโย่ไม่คิดว่าหลี่ฟางฟางจะต่อรองแบบนี้ ในเมื่อเธอตั้งใจจะทำร้ายตน ก็ต้องได้รับผลที่กระทำลงไป ไม่ได้ ฉันไม่เห็นด้วย ถังโยโย่รีบพูดปฏิเสธเงื่อนไขของเธอ หลิวซีก็รีบแสดงความคิดเห็นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ถ้าเธอไม่ออกไปยอมรับผิดต่อหน้าทุกคน ถังโยโย่ก็จะเป็นขี้ปากของพนักงานคนอื่น แล้วถังโยโย่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะ เรื่องนี้เป็นความผิดของเธอ เธอกล้าดีอย่างไรถึงกล้ามาต่อรองอะไรอีก ช่างหน้าไม่อายจริงๆ หลี่ฟางฟางคิดว่าในเมื่อตนชดใช้ค่าเสียหายให้แล้ว คนพวกนี้ยังจะเอาอะไรจากตนอีก ต่อมาเธอก็มีอารมณ์โมโหก่อนพูดเสียงสูงออกไปว่า ถ้าพูดตามตรงยังไงก็เป็นความผิดของถังโยโย่ เพราะพอเธอเข้ามาทำงานที่นี่เธอก็แย่งลูกค้าไป ทำให้ฉันต้องถูกเอาไปนินทา หัวหน้าหลิวก็เหมือนกัน คุณไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลย ถังโยโย่ใช้เส้นของคุณเข้ามาทำงานที่นี่ อีกทั้งยังดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดี คุณก็เป็นพวกของถังโยโย่ที่คอยแต่จะมารังแกฉัน ฉันอุตส่าห์ทำงานกับคุณมาหลายปี แต่คุณกลับไม่เห็นหัวฉันเลย คือพูดตรงๆเลยนะ ฉันรู้ว่าคุณอยากเก็บถังโยโย่ไว้ใช้งานแทน เพราะว่าฉันมันหมดประโยชน์แล้วนี่ ฉันรู้สึกสงสารตัวเองขึ้นมาจริงๆ เมื่อถังโยโย่ได้ยินเธอกล่าวหาแม่บุญธรรมแบบนั้น เธอก็พูดตอบกลับด้วยอารมณ์โมโหว่า หลี่ฟางฟาง เธอทำอะไรเอาไว้ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ พวกเราไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีก ตอนแรกเธอให้ฉันไปดูแลเซี่ยจื่อแอน เพราะเธออยากให้ฉันต้องเจอเรื่องแย่ๆไง แต่พอเธอถูกนางปฏิเสธก็เลยรู้สึกแค้นใจและไม่สบายใจ จากนั้นก็แอบมาขโมยผลงานออกแบบของฉันไปขาย หลี่ฟางฟางถูกถังโยโย่พูดแทงใจดำ เธอเริ่มหน้าแดงหูแดงไปหมด จากนั้นก็พูดออกมาว่า ก็หลิวซีบอกให้คอยดูแลเธอไง ฉันก็เลยเอาลูกค้าให้เธอดูแล ถ้าเธอคิดกับฉันแบบนั้นจริง ใครกันแน่ที่มีจิตใจเลวทราม หลิวซีจ้องเขม็งไปที่หลี่ฟางฟางก่อนพูดว่า พอได้แล้ว หลักฐานก็มัดแน่นซะขนาดนี้ ถ้าเธอไม่อยากขอโทษต่อหน้าพนักงานและยอมรับผิดกับเรื่องที่ก่อไว้ พวกเราก็ไปโรงพักกันเถอะ ให้เธอได้ชดใช้ในสิ่งที่เธอก่อเอาไว้บ้าง หลิวซี คุณจะพาฉันไปที่สถานีตำรวจไม่ได้นะ ฉันจะไปบอกประธานหลิน เมื่อหลี่ฟางฟางพูดจบ เธอก็หันกลับพร้อมเดินออกไป หลิวซีและถังโยโย่หันมามองสบตากัน แม่บุญธรรมคะ ความสัมพันธ์ของเธอกับประธานหลินเป็นอย่างไรคะ ถังโยโย่ถามด้วยความสงสัย หลิวซีรีบพูดอธิบายว่า ก็คือความสัมพันธ์อย่างว่านั่นแหละ ประธานหลินมีลูกมีเมียแล้ว แต่ก็ยังแอบมากิ๊กกับนางอีก ตอนนี้เธอเข้าไปหาประธานหลิน ประธานหลินคงไม่ปล่อยให้เธอเอะอะโวยวายหรอก ไม่ต้องกังวลไปนะลูก ถ้าเธอไปหาประธานหลินจริงจะกลัวทำไม ในเมื่อคนหนุนหลังของหนูคือประธานจี้ ต่อหน้าประธานจี้ ประธานหลินไม่กล้าหืออยู่แล้ว เมื่อถังโยโย่ได้ยินแม่บุญธรรมพูดออกมาแบบนี้ เธอก็รู้สึกอึ้งไปครู่หนึ่ง แม่บุญธรรมคะ หนูไม่กล้าไปขอให้เขาช่วยหรอกค่ะ เธอพูดออกมาเบาๆ หลิวซีหัวเราะก่อนพูดว่า แม่รู้จะว่าหนูเป็นคนที่เคารพตัวเองและไม่ชอบพึ่งพาใคร แต่อย่ากังวลใจไปเลย เรามีหลักฐานอยู่ในมือแบบนี้ ยังกลัวแพ้หลี่ฟางฟางอีกหรือลูก ขอบคุณแม่บุญธรรมมากนะคะ ที่คอยชี้แนะหนู เมื่อถังโยโย่รับรู้ว่าแม่บุญธรรมคอยปกป้องเธออยู่เสมอมา เธอก็รู้สึกอุ่นใจไม่น้อย หลิวซีหัวเราะก่อนพูดขึ้นว่า เด็กบ้าเอ๋ย เรื่องนี้เป็นความผิดของนาง แต่ทำไมลูกต้องรู้สึกกังวลใจด้วย แม่เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกปวดใจจัง ในเวลานี้ หลี่ฟางฟางได้ผลักเลขาของประธานหลินออกไป ก่อนบุกเข้าไปในออฟฟิศ ประธานหลินเพิ่งเข้ามาที่ออฟฟิศเมื่อครู่ ตอนนี้เขากำลังดื่มกาแฟอยู่พร้อมกับอ่านข่าวเกี่ยวกับจี้เย่เจ๋อและถังโยโย่ ยิ่งอ่านก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมทั้งสองคนนี้ถึงมีความสัมพันธ์กันได้ อีกหน่อยถังโยโย่ต้องเด่นดังขึ้นกว่านี้เป็นแน่ คุณหลินคะ เมื่อหลี่ฟางฟางก้าวเข้ามาในห้อง เธอก็พูดออกมาด้วยความโมโห เสียงที่เรียกออกไปทำให้ประธานหลินรู้สึกตกใจขึ้นมา ทันใดนั้นกาแฟที่ถือไว้ในมือก็ตกลงพื้นทันที จากนั้นเขาก็พูดเสียงแข็งออกไปว่า ใครอนุญาตให้เธอบุกเข้ามาแบบนี้ ที่บริษัทนี้ไม่มีกฎระเบียบแล้วหรือไง เมื่อหลี่ฟางฟางเห็นว่าเลขารีบตามหลังเธอเข้ามา เธอก็พูดอย่างโมโหว่า ฉันมีธุระสำคัญกับประธานหลิน คุณตามเข้ามาทำไม จะเข้ามาไล่ฉันออกไปงั้นหรือ ประธานหลินรีบโบกมือให้เลขาออกไป โอเคดีไซเนอร์หลี่มีธุระอะไรกับผมงั้นหรือ ถึงได้รีบร้อนเข้ามาแบบนี้ หลี่ฟางฟาง เธอมาที่นี่หาไม ประธานหลินตกใจจนหน้าแดง พอเลขาออกไปแล้วจากนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ ก่อนเดินไปยืนเบื้องหน้าของเธอพร้อมกับเอ่ยถามด้วยความโกรธ หลิวซีและถังโยโย่ทราบเรื่องที่ฉันทำลงไปหมดแล้ว พวกเขาหาหลักฐานมาแน่นเลยค่ะ แถมยังบอกว่าจะจับฉันไปที่สถานีตำรวจ คุณหลินคะ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ถ้าฉันถูกจับตัวไปแล้ว ใครจะอยู่รับใช้คุณล่ะคะ เมื่อประธานหลินได้ยินเช่นนั้น เขาก็ตกใจจนหน้าซีด ต่อมาก็ชี้หน้าด่าหลี่ฟางฟางว่า เธอไม่มีสมองหรือไง ฉันเตือนเธอแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าไปยุ่งกับถังโยโย่ แต่เธอก็ทำให้เกิดเรื่องขึ้นจนได้ แถมยังมาขอร้องให้ฉันช่วยอีก คุณหลินคะ ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ พวกเราเป็นอะไรกันคุณก็น่าจะรู้ดีนะ หลับนอนด้วยกันมา3-4 ปีมาแล้ว แล้วนี่คุณจะไม่สนใจฉันแล้วหรือไง จะไม่สนใจฉันอีกต่อไปแล้วใช่ไหม หลี่ฟางฟางเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ เธอร้องไห้จนหูตาแดงไปหมด เวลานี้เธอกำลังรู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ฉันช่วยจัดการให้เธอได้ แต่เธอจะต้องลาออกจากที่นี่ทันที ห้ามทำงานที่นี่ต่อไปเด็ดขาด อะไรนะคะ ให้ฉันลาออกงั้นหรือ แล้วใครจะเลี้ยงฉันล่ะคะ หลี่ฟางฟางไม่อยากเสียงานนี้ไป อีกทั้งในตอนนี้เธอก็อายุมากแล้ว ถ้าเธอไปเริ่มงานใหม่ที่บริษัทอื่น เกรงว่าเธออาจจะไม่มีโอกาสได้เติบโตต่อไปอีกแล้ว ช่างเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุด อย่ารีบไปคิดถึงอนาคตสิ เอาตอนนี้ให้รอดก่อนเถอะ ประธานหลินเริ่มรู้สึกโมโหผู้หญิงคนนี้อย่างมาก บทที่ 190 เธอปฏิเสธการประนีประนอม ขณะนี้ถังโยโย่ยังอยู่กับหลิวซีที่ออฟฟิศ ทันใดนั้นประธานหลินก็โทรศัพท์เข้ามา ประธานหลินโทรมาเพื่อเรียกให้ถังโยโย่เข้าไปหา หลิวซีตบไหล่เธอเบาๆก่อนพูดขึ้นว่า รีบไปเถอะลูก แม่เชื่อว่าประธานหลินไม่กล้าทำอะไรหนูหรอก ถังโยโย่พยักหน้าก่อนออกไปหาประธานหลิน เมื่อประธานหลินเห็นถังโยโย่เดินเข้ามา เขาก็รีบยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตรก่อนจะพูดว่า ไอ้หยา ถังโยโย่ หลี่ฟางฟางเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังหมดแล้ว ผู้หญิงคนนั้นช่างเป็นคนที่สิ้นคิด เธอทำให้คุณต้องเดือดร้อนแบบนี้ ตอนนี้ผมได้ให้บทเรียนแก่เธอไปแล้ว เมื่อถังโยโย่ได้ยินสิ่งที่ประธานหลินเอ่ยออกมา เธอก็รับรู้ได้ทันทีว่าความสัมพันธ์ของหลี่ฟางฟางและประธานหลินนั้นไม่ธรรมดาเลย แต่ถังโยโย่ก็หาได้กลัวหรือไม่ ต่อมาเธอก็เอ่ยถามไปทันทีว่า ไม่ทราบว่าประธานหลินให้บทเรียนเธอแบบไหนกันคะ เธอควรเดินมาขอโทษฉันมากกว่านะคะ อีกทั้งตอนนี้เธอก็ยอมรับในสิ่งที่เธอทำลงไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเธอยอมรับแล้ว งั้นฉันก็ขอขอบคุณประธานหลินด้วยนะคะ ที่ช่วยเป็นธุระให้ฉันเรื่องนี้ รู้สึกเป็นเกียรติที่ท่านให้ความช่วยเหลือพนักงานอย่างพวกเราค่ะ คำยกยอประโยคนี้ของถังโยโย่ทำให้สีหน้าของประธานหลินบูดบึ้งไปทันที โยโย่ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทางบริษัทรู้ว่าได้สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของคุณ ทางบริษัทจะช่วยเคลียร์ปัญหากับเซี่ยจือแอนให้ก็แล้วกัน โอเคไหม ประธานหลินหวังว่าถังโยโย่จะเห็นแก่หน้าของเขาและยอมความหลี่ฟางฟาง เมื่อถังโยโย่ฟังเขาพูดจนจบ เธอก็รู้สึกอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ตอบออกไปอย่างเย็นชาว่า ประธานหลินคะ เธอแอบก๊อปปี้ผลงานของฉันไป ฉันจะไม่เอาเรื่องกับเธอก็ได้ แต่นี่เธอทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย ทำให้บริษัทคิดว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมและจริยธรรม เรื่องนี้ฉันจะไม่ประนีประนอมอย่างง่ายดายเด็ดขาดค่ะ หวังว่าคุณคงไม่ขัดนะคะ ประธานหลินเหลือบมองเธอด้วยความไม่พอใจ เขาจึงใช้ความมีอำนาจของเขาพูดกับถังโยโย่ไปว่า โยโย่ผมเห็นข่าวของคุณกับคุณชายรองแห่งตระกูลจี้แพร่หลายไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้วนะ ตอนนี้คุณมีแฟนที่ร่ำรวยขนาดนี้แล้ว ทำไมถึงต้องง้องานนี้ด้วยล่ะ อีกหน่อยคุณก็จะเป็นคุณผู้หญิงรองแห่งตระกูลจี้แล้ว ผมจึงไม่อยากมีปัญหากับคุณ อีกอย่างถ้าคุณเสียงานนี้ไป ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณเลย แต่หลี่ฟางฟางพ่อแม่ของเธอทิ้งเธอไปหมดแล้ว เธอต้องอดทนใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าเสียงานนี้ไปเธอจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร เมื่อถังโยโย่ได้ยินสิ่งที่ประธานหลินเอ่ยพูดออกมา เธอก็เริ่มโมโหขึ้นก่อนหัวเราะอย่างเย็นชา พร้อมกับพูดขึ้นว่า ประธานหลินคะ เธอเป็นคนผิดนะคะ สำหรับคนที่กระทำความผิดและความเสียหายแบบนั้น จะให้ฉันไปสงสารเธอได้อย่างไร ถ้าวันนั้นเธอไม่ได้ขโมยผลงานของฉันไป แต่เป็นคนอื่นที่ขโมยไปแทน พวกเขาคงต้องชดใช้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนหนุนหลังเธออยู่ แต่คุณจะให้หลี่ฟางฟางอยู่เหนือกฎเกณฑ์ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่เป็นคนถูกกระทำ คุณไม่รู้หรอกว่าจะรู้สึกเสียใจแค่ไหนอีกอย่างนะคะ ฉันขอบอกคุณเลยว่า ฉันไม่ได้เป็นแฟนกับคุณชายรองแห่งตระกูลจี้ค่ะ พวกเราไม่ได้เป็นแม้แต่เพื่อนกันด้วยซ้ำ คุณบอกว่าฉันจะได้เป็นคุณผู้หญิงรองแห่งตระกูลจี้ คุณคงพูดผิดแล้วล่ะค่ะ ต่อไปนี้ขอร้องคุณว่าอย่าพูดอะไรที่ไร้สาระแบบนี้อีกนะคะ สุดท้ายนี้อยากบอกคุณว่างานนี้สำคัญกับชีวิตฉันมากเช่นกันค่ะ ประธานหลินมองเธออย่างตกใจ เขาแสดงสีหน้าออกมาไม่ค่อยดีนัก ก่อนพูดขึ้นว่า คุณกำลังบอกว่าคุณกับคุณชายรองแห่งตระกูลจี้ไม่ได้คบกันอย่างนั้นหรือ ใช่ค่ะ แต่ข่าวบนอินเทอร์เน็ตบอกว่าพวกคุณมีความสัมพันธ์กันนี่นา ประธานหลินถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับจี้เย่เจ๋อเป็นแบบไหนกันแน่ ถ้าเป็นอย่างที่ถังโยโย่บอกจริงงั้นก็แปลว่าพวกเขาไม่มีอะไรกัน แบบนี้ เธอจะคิดว่าตนลำเอียงหรือไม่ ข่าวบ้าบอของวงการบันเทิงไม่เป็นความจริงค่ะ ฉันแค่รู้จักกับคุณชายรองแห่งตระกูลจี้เพียงผิวเผินเท่านั้น ถังโยโย่ขมวดคิ้ว เธอไม่คิดว่าทุกคนจะคิดเป็นจริงเป็นจังกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ถ้าจี้เซียวฮานรู้เข้าล่ะ เมื่อนึกถึงปฏิกิริยาตอบสนองของจี้เซียวฮาน ถังโยโย่ก็นิ่งไปครู่หนึ่ง พร้อมกับเหงื่อแตกไปทั่วหลัง เมื่อประธานหลินเห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองไม่มีอะไรในกอไผ่ เขาก็รีบพูดออกมาด้วยเสียงแข็งว่า ถังโยโย่ผมหวังว่าคุณจะคิดในแง่บริษัทนะ การที่เพื่อนร่วมงานยืมผลงานของคุณไปใช้ มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือ อีกทั้งหลี่ฟางฟางก็ขอโทษคุณไปแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมไม่ยอมปล่อยเธอไปล่ะ ถังโยโย่รู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดขึ้นมา เธอหัวเราะอย่างเย็นชาว่า ประธานหลินคะ ในเมื่อคุณพูดออกมาแบบนี้ ก็แสดงว่าคุณจะไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่หลี่ฟางฟางทำใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าผมจะไม่รับผิดชอบ แต่เรื่องนี้มันมีผลกระทบกับบริษัทนะ เพราะอีกไม่นานมันก็จะกลายเป็นข่าวลือ โยโย่เอาแบบนี้ไหม ถ้าคุณยอมรับข้อตกลงของผม ผมจะยอมขึ้นเงินเดือนและเพิ่มตำแหน่งให้คุณ เป็นอย่างไรล่ะ ประธานหลินคิดว่าถังโยโย่จะน่าเงินและอยากเลื่อนขั้น ถังโยโย่พูดออกมาด้วยความโมโหว่า ฉันไม่ต้องการได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนใดๆทั้งนั้น ฉันต้องการได้รับความยุติธรรมในเรื่องนี้ ถ้าฉันไม่สามารถตกลงกับคุณได้ งั้นฉันก็คงต้องไปคุยกับเจ้านายที่ตำแหน่งสูงกว่านี้แล้วค่ะ ถังโยโย่ คุณอย่าทำตัวได้คืบจะเอาศอกนักเลย ผมก็ดำรงตำแหน่งใหญ่ที่สุดในเครือบริษัทออกแบบนี้นะ คุณจะไม่เห็นแก่หน้าผมหน่อยหรือ ถ้าคุณยังคิดอยากทำงานนี้ต่อไป คุณก็ต้องหัดยอมเสียบ้าง เมื่อประธานหลินรู้ว่าเธอไม่ได้มีอะไรกับจี้เย่เจ๋อ เขาก็พยายามพูดข่มขู่เธอ เพราะไม่อยากให้เรื่องของหลี่ฟางฟางต้องรู้ถึงหูของลูกและภรรยาของเขา ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ครอบครัวของเขาต้องถึงคราวจบสิ้นแน่ ถังโยโย่คิดว่าช่างฟังดูตลกสิ้นดี จากนั้นเธอก็รีบหันหลังพร้อมกับเดินออกไป คนอย่างถังโยโย่มักไม่ยอมให้ใครที่บริษัทมาเอาเปรียบได้แบบนี้ง่ายๆหรอก เธอเป็นคนที่ไม่อ่อนแอและจะไม่ร้องไห้ออกมาง่ายๆเช่นกัน ถังโยโย่ คุณคิดจะทำอะไรของคุณ ประธานหลินรีบเดินตามเธอออกไป จากนั้นก็เข้าไปยืนขวางเธอก่อนจะแสดงสีหน้าอันโหดเหี้ยมพร้อมกับพูดขึ้นว่า คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณทำแบบนี้ เราคงได้เห็นดีกันแน่ ถังโยโย่หัวเราะออกมาพร้อมกับพูดอย่างเย็นชาว่า ไม่ว่าผลจะออกมาแย่แค่ไหน สุดท้ายก็แค่เสียงานนี้ไป ดังนั้นฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบไปง่ายๆหรอก ในเมื่อคุณไม่สนใจจัดการเรื่องนี้ ก็ได้ค่ะ งั้นฉันคงต้องใช้กฎหมายมาให้ความยุติธรรมกับฉันบ้าง เธอจะไปแจ้งความอย่างนั้นหรือ ประธานหลินอึ้งไปครู่หนึ่ง เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้ว ใช่ค่ะ ถ้าเกิดหลี่ฟางฟางไม่สามารถเอาชื่อเสียงของฉันที่เสียหายมาคืนให้แก่ฉันได้ ฉันก็จะไปแจ้งความ ถังโยโย่พูดด้วยความจริงจัง งั้นหรือ เธอแน่มาก งั้นผมจะให้หลี่ฟางฟางมาขอโทษคุณก็ได้ แต่ถ้าอีกหน่อยคุณทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในบริษัทอีกแล้วก็ คุณก็เตรียมใจไว้เลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ประธานหลินคิดว่าถังโยโย่กำลังจะนำความหายนะมาสู่ครอบครัวของเขา ในเมื่อเธอกล้าเข้ามาลองดี เขาก็จะทำให้เธอได้รู้สำนึกเช่นกัน ถังโยโย่จ้องเขม็งไปที่ชายวัยกลางคนผู้นี้ เธอคิดว่าเขาช่างระยำที่สุด เท่าที่ฉันรู้ คนในบริษัทห้ามมีความสัมพันธ์กันไม่ใช่หรือคะ ประธานหลินคุณก็ควรระวังไว้หน่อยก็ดีนะ ถังโยโย่พูดตอบกลับ จากนั้นก็ผลักเขาออกก่อนจะเดินออกจากห้องไป เมื่อประธานหลินได้ยินเช่นนั้น เขาก็ใจเต้นตูมตามไปหมด แม่ถังโยโย่กล้ามาลองดีกับเขาใช่ไหม เมื่อถังโยโย่พูดยั่วโมโหเขาออกมา เขาก็รู้สึกเกลียดเธอที่สุด หลังจากที่ถังโยโย่กลับมาที่ออฟฟิศได้ไม่นาน เธอก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งจากบริษัท เป็นข้อความที่หลี่ฟางฟางส่งมาให้แก่เธอ ต่อมาไม่นาน ก็ได้รับอีเมลจากบริษัทอีกหนึ่งฉบับ บทที่191ประธานโกรธมาก ถังโยโย่นั่งลงบนเก้าอี้ เธอนั่งอ่านอีเมลที่เขียนมาขอโทษเธอ เธอรับรู้ได้ว่าในเวลานี้มีสายตาของเพื่อนพนักงาน จ้องมองมาที่เธอด้วยความสงสารและด้วยสายตาแปลกๆ เมื่อวานเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นกับเธอ แต่วันนี้ก็ยังมาโดนหลี่ฟางฟางทำให้เธอเสียชื่อเสียงอีก ในเวลานี้ หลี่ฟางฟางแอบออกไปหลบอยู่ที่นอกออฟฟิศ แต่ทว่าเธอกลับเดินออกไปด้วยความโกรธแค้น โยโย่ เมื่อวานพวกเราขอโทษเธอด้วยนะ ที่พูดแบบนั้นออกไป เธออย่าเก็บเอาไปคิดเลยนะ เพราะเราไม่รู้จริงๆ ว่าหลี่ฟางฟางจะเป็นคนแบบนี้ ใช่ใช่พวกเราดูไร้เดียงสามาก ไม่คิดเลยว่าจะถูกหลี่ฟางฟางหลอกจนเชื่อแบบนี้ ฉันว่าเธอเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนมีพรสวรรค์คนหนึ่งเลยนะ ไม่อย่างนั้นหัวหน้าหลิวคงไม่โปรดปรานเธอหรอก เสียงของเพื่อนร่วมงานแว่วมารอบด้าน เป็นเสียงที่เอ่ยถึงความห่วงใยและปลอบใจ ถือเป็นการพูดแก้ตัวที่เมื่อวานพวกเขาพูดไม่ดีกับเธอไว้ ถังโยโย่รู้สึกสับสนไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างไรเธอก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาที่ได้ยินแบบนี้ เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเธอจริงๆ ต่อจากนี้ไป เธอก็คงไม่นำผลงานออกแบบของเธอมาวางไว้ที่โต๊ะทำงาน เพื่อล่อสายตาของคนอื่นเด็ดขาด ผลงานออกแบบที่เธอออกแบบด้วยความตั้งใจ แต่กลับถูกหลี่ฟางฟางขโมยไปใช้ ช่างทำให้เธอรู้สึกแค้นเคืองใจเป็นยิ่งนัก การแข่งขันกันระหว่างพนักงานในบริษัทถือเป็นเรื่องปกติสำหรับที่ทำงาน ส่วนงานออกแบบที่เธอได้ลงมือออกแบบให้แก่เซี่ยจือแอน เธอก็ได้ยิงจากความต้องการของลูกค้าจนสรรสร้างเป็นผลงานออกมา เพราะเรื่องแค่นี้ก็ทำให้หลี่ฟางฟางรู้สึกอิจฉาจนต้องทำร้ายตน งั้นก็แสดงว่าหลี่ฟางฟางไม่มีใจที่กว้างขวางพอ ในตอนนี้ที่เธอต้องมีจุดจบแบบนี้ ก็สะสมแล้วกับความคิดแย่ๆของเธอ ถังโยโย่เคาะประตูห้องเจ้านาย หลิวซีรีบพูดแสดงความยินดีกับเธอทันที โยโย่ ยินดีกับหนูด้วยนะ ในที่สุดหนูก็กำจัดยายตัวแสบไปให้พ้นทางแล้ว แม่บุญธรรมคะ เมื่อครู่ประธานหลินโกรธหนูมากค่ะ เขาพูดทำนองว่าให้หนูปล่อยจี้ฟางฟางไป แต่ว่าหนูไม่เห็นด้วย เขาบอกให้หนูระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกัน ถ้าหนูทำอะไรผิดเขาจะไม่เก็บหนูไว้แน่ ถังโยโย่อดไม่ได้จึงต้องบอกความจริงแก่แม่บุญธรรม ตอนนี้เธอรู้สึกแย่เป็นอย่างมาก ไม่เป็นไรลูก ประธานหลินเป็นคนใจแคบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ อีกอย่าง หนูมีคนหนุนหลังอย่างประธานจี้ก็อย่าไปกลัวเลยลูก แม้ว่าจะมีประธานหลินสักร้อยคนก็สู้ประธานจี้คนเดียวไม่ได้หรอกนะ ถ้าเขาจะทำอะไรกับหนูขึ้นมาจริงๆ หนูก็ไปบอกประธานจี้ได้เลย ให้เขาจัดการเรื่องนี้ให้นะลูก หลิวซีพูดปลอบใจลูกสาวพร้อมกับยิ้มออกมา ถังโยโย่ไม่รู้ว่าตนควรยิ้มหรือร้องไห้ออกมาดี เพราะแม่บุญธรรมชอบพูดแหย่เรื่องจี้เซียวฮาน อีกทั้งยังบอกให้ตนไปขอความช่วยเหลือจากเขาอีก เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขา ถังโยโย่ก็รู้สึกสับสนวุ่นวายใจไปหมด ต่อมาก็ครุ่นคิดในใจว่า ไม่ได้นะ ตนจะไปขอร้องเขาแบบนั้นไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นเธอคงเสียหน้าไม่น้อย ทันใดนั้น หลิวซีก็คิดอะไรบางอย่างออก จากนั้นก็ชี้ไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเธอก่อนพูดว่า โยโย่ เรื่องของหนูกับจี้เย่เจ๋อตกลงเป็นอย่างไรกันแน่ลูก แม่บุญธรรมคะ แม่ก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือคะว่าพวกนักข่าวชอบกุข่าวมั่วๆออกมา หนูกับจี้เย่เจ๋อเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเองนะคะ แล้วหนูจะไปเป็นแฟนของเขาได้อย่างไรกันคะ หนูว่ามันเป็นข่าวมั่วและเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ถังโยโย่ก็เริ่มโมโหจนหน้าแดง จากข่าวที่แพร่หลายทางอินเทอร์เน็ต ประธานจี้เรียกหนูเข้าพบแล้วหรือยังลูก ถ้าเขาเห็นข่าวลือที่ออกมานี้ คงรู้สึกโมโหมากกว่าหนูอีกนะ หลิวซีรู้ดีว่าจี้เซียวฮานเป็นคนแบบไหน ถ้าเขาเห็นข่าวเข้าคงโกรธมาก เกรงว่าเขาจะมาระเบิดอารมณ์ใส่ถังโยโย่ ถังโยโย่อึ้งไปครู่หนึ่งก่อนส่ายหน้าพร้อมพูดออกมาว่า หนูยังไม่ได้รับโทรศัพท์จากเขาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเห็นข่าวแล้วหรือยัง แม้ว่าตอนนี้เขาคงอาจยังไม่รู้ข่าว แต่อีกประเดี๋ยวเขาคงเห็นข่าว หนูเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีด้วยนะลูก หลิวซีตบไหล่ลูกสาวเบาๆ เธอรู้สึกเห็นใจลูกสาวมาก พูดตามตรงนะคะแม่ หนูยังเชื่อไม่ลงเลยว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริง เขาก็ไม่น่าจะเชื่ออะไรแบบนี้ง่ายๆหรอกค่ะ ถังโยโย่คิดว่าเธอไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้จี้เซียวฮานฟัง เพราะว่าสิ่งที่เป็นข่าวซุบซิบจากคนอื่น จี้เซียวฮานคงไม่เชื่อง่ายๆ เขาอาจคิดว่าเป็นเพียงเรื่องตลกเรื่องหนึ่งเท่านั้น ถังโยโย่เดินกลับไปที่โต๊ะทำงาน เมื่อได้ยินเสียงมือถือดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เธอก็รู้สึกกระวนกระวายใจก่อนเหลือบไปมองหน้าจอ ปรากฏว่าคนที่โทรเข้ามาเป็นจี้เซียวฮาน เธอสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนหยิบมือถือขึ้นมา ต่อมาก็เดินออกไปจากออฟฟิศ เธอเดินไปยังที่ที่ไม่ค่อยมีคน ในที่สุดก็กดรับโทรศัพท์ ฮัลโหล ตกลงเรื่องของคุณกับน้องชายของผม มันเป็นมาอย่างไรกันแน่ ชายหนุ่มพูดออกมาด้วยความโมโห ถังโยโย่เตรียมตัวเตรียมใจมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ถึงอย่างไร เมื่อเธอได้ยินน้ำเสียงที่โมโหของชายหนุ่มก็ทำให้เธอหัวใจเต้นระรัวขึ้นมาทันที คุณไม่รู้เหรอคะว่าพวกข่าวบันเทิงบนอินเทอร์เน็ตนั้นไม่มีความน่าเชื่อถือเลยสักนิด อีกทั้งฉันก็ไม่ได้มีอะไรกับน้องชายของคุณด้วย ใครบอกให้คุณไปเจอเขา คุณไม่รู้จริงๆหรือว่าเขาเป็นดาราดัง คุณทำไมสมองทึ่งแบบนี้นะ เมื่อจี้เซียวฮานได้ยินเธอพูดอธิบาย จิตใจของเขาก็รู้สึกสงบขึ้นมาบ้าง แต่เมื่อนึกถึงข่าวลือที่ปรากฏบนอินเทอร์เน็ตก็ทำให้เขาเริ่มร้อนขึ้นมาอย่างไฟอีกครั้ง ฉันแค่ไปขอความช่วยเหลือจากเขาค่ะ ใครจะไปรู้ว่าจะถูกคนแอบถ่าย ถังโยโย่คิดว่าตนน่าสงสารที่สุด รีบเข้ามาหาผมในออฟฟิศ มาพูดอธิบายต่อหน้าผม จี้เซียวฮานไม่อยากทะเลาะกับเธอทางโทรศัพท์ ในตอนนี้เขาอยากเห็นเธอและพูดกับเธอตัวต่อตัวจนแทบจะเป็นบ้าไปแล้ว ถังโยโย่อึ้งไปครู่หนึ่งก่อนพูดปฏิเสธว่า ไม่ดีกว่าค่ะ ตอนนี้ฉันยังมีงานที่ต้องทำอยู่ ถ้ามีอะไรเราค่อยไปคุยกันที่บ้านดีไหมคะ งั้นผมจะลงไปหาคุณเอง เมื่อได้ยินการปฏิเสธของหญิงสาว ชายหนุ่มจึงรีบพูดออกไปเพื่อบอกให้ถังโยโย่ทราบ คุณอย่ามาเลยค่ะ คุณจะมาทำไมกันคะ แบบนี้อาจจะทำให้มีผลกระทบกับงานของฉันได้นะ ถังโยโย่รีบเอ่ยพูดอย่างรีบร้อน ผมให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมง รีบมาหาผมเดี๋ยวนี้ จี้เซียวฮันคิดว่าเขาพูดชัดเจนกับเธอแล้ว คุณนี่มันชอบบังคับจริงๆ ถังโยโย่พูดต่อว่าเขา เธอคิดว่าชายหนุ่มผู้นี้ชอบวางอำนาจเสียจริง หลังจากที่วางโทรศัพท์ ถังโยโย่ก็รู้สึกกระวนกระวายอย่างบอกไม่ถูก เพราะเธอกำลังถูกเขาบังคับจิตใจ จึงทำให้รู้สึกไม่สบายใจอย่างในตอนนี้ แต่ทว่าในตอนนี้ เธอรู้สึกไม่สบายใจและก็ไม่อยากไปหาเขาด้วย ถังโยโย่เข้าไปบอกแม่บุญธรรมว่าเธอต้องขอตัวสักครู่ หลิวซีก็พูดปลอบใจก่อนยิ้มพร้อมกับพูดว่า แม่ว่าประธานจี้ท่านดูห่วงใยหนูนะ ห่วงใยหนูงั้นหรือ เขาคงห่วงชื่อเสียงของน้องชายของเขามากกว่า ถังโยโย่รีบขับรถไปยังอาคารสำนักงานใหญ่ ณ ห้องโถงใหญ่ ลู่ชิงกล่าวทักทายเธอด้วยรอยยิ้มเช่นเคย คุณถังครับ รีบขึ้นไปชั้นบนกับผมเถอะครับ ลู่ชิงพูดอย่างสุภาพ ถังโยโย่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แม้แต่ยิ้มเธอก็ไม่อยากยิ้มออกมา เธอจึงทำเพียงเดินตามลู่ชิงขึ้นไปชั้นบน พวกเขากำลังเดินผ่านห้องประชุม ขณะที่เธอเดินผ่านโถงทางเดิน ก็รู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก รองเท้าส้นสูงของถังโยโย่ค่อยๆเดินไปตามพรมปูพื้น บริเวณโดยรอบช่างเงียบเชียบจนดูน่ากลัวไปหมด เธอจำได้ดีว่าเมื่อวานก็มาที่นี่เหมือนกัน จี้เซียวฮานเข้ามาสารภาพรักกับตน ทำให้ตนรู้สึกใจสั่นหวั่นไหว ขณะที่ยืนอยู่ที่ปากประตู ถังโยโย่ก็สูดหายใจก่อนเปิดประตูเข้าไป ชายหนุ่มยืนเกาะหน้าต่างกระจกพร้อมกับหันหลังให้เธอ เธอไม่สามารถมองอาการที่แสดงทางสีหน้าของเขาได้ เห็นเพียงแค่แผ่นหลังอันใหญ่ยาวของเขา แต่ถึงอย่างไร ถังโยโย่ก็รู้ดีว่าเขากำลังรู้สึกโกรธมาก ฉันมาแล้ว คุณมีอะไรจะคุยกับฉันหรือ ตอนนี้รีบคุยได้ไหมคะ ถังโยโย่คิดว่าเขาตั้งใจทำตัวเย็นชาใส่ตน เธอพยายามไม่โมโหที่เขาเป็นแบบนี้ เธอจึงพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา